สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบพอกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับมื้อนี้ หลังจากเมื่อคืนพายุฝนกระหน่ำนะครับ เอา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 ไอ้รอด ไอ้รอด เมื่อคืนพายุฝนนะครับพี่น้องเบิดตกคักตกแน่ตกตั้งแต่ห้าโมงแลงนะครับฮอดทุ่มหนึ่งมีปลาปลามีนะครับปลาหน่อยข้างทางนี่แป้นดีขนาดเลยเพิ่นตัดหญ้าเพิ่นเกี่ยวหญ้าออกนะครับ เหลือหญ้าฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เพิ่นบ่ทันเกี่ยวนะครับ มันบ่ทันยาวปลาในบ่อเฮาก็สิเหลือพวกปลานิลปลาในปลาทับทิมนะครับปลาตะเพียนพวกนี้ล่ะ ที่เพิ่นบ่ฮู้จักบื้นนั่นนะเพิ่นบ่ฮู้จักบื้นออก ส่วนปลาคอปลาดุกเมื่อคืนนี่ปลาดุกฝนตกแห้งน่าจะขึ้นจากจากบ่อนี่ล่ะ ขึ้นไปแล้วบัดนี้พอฝนมันเริ่มซาไปต่อบ่ได้ครับ ถอยกลับพอเพิ่นไปต่อบ่ได้เพิ่นก็ถอยกลับนะครับพอไตถอยกลับมาพี่โดเห็นบาดนี้พี่โดสิสิกัดแต่ก็บ่กล้านะครับ พี่โดสิคาบแต่ก็บ่กล้านะครับ ก็เลย เห็นตามคลิปเลี้ยวบ่าวโทนนั่นแหละตอนถ่ายไว้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งหกโมงกว่าครับ เกือบเจ็ดโมงแดดบ่ออกนะครับ ฝนบ่มีครับมื้อนี้ แต่ว่าบรรยากาศคือครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เนื่องจากเราเฮาเนี่ยรับผลกระทบจากพายุเนาะพี่น้องเนาะพายุเพิ่นเข้าเฮาก็ได้รับผลกระทบจากพายุนะครับก็สิประมาณนี้แหละครับ นี่ลมเย็นครับ ลมคือกันกับหน้าหนาวนะครับ พี่น้อง ลมเย็นๆคือหน้าหนาว ประมาณว่าใกล้สิเข้าหน้าหนาวแล้วประมาณนั้นนะครับสำหรับคนที่ทักเข้ามาสอบถามนะครับ เกี่ยวกับเสื้อแขนยาว เสื้อฮู้ดแขนยาวรัตนาพรแบรนด์นะครับ ที่เห็นคุณอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับใส่อยู่ เพราะว่าตอนเขาเปิดจองนะครับ ตอนที่เราได้เปิดจองเสื้อแขนยาวนะครับ ก็คือคุณอุ้มอิ่มเพิ่นก็ได้สั่งจองเข้ามานะครับ แล้วก็อีกประมาณร้อยกว่าคนนะครับ เพิ่นได้สั่งจองเข้ามา ก็ได้เสื้อกันไปคนละตัวสองตัวนะครับเนาะส่วนคนที่บ่จอง ก็ยังบ่ทันได้นะครับพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดตามจองนะแล้วก็ เฮาสิเฮ็ดอีกบ่เฮาสิเปิดอีกไหมก็รอติดตามนะครับรอให้พายุฝนมันออกก่อน รอให้ เปิดฤดูกาลแล้วก่อนนะครับแล้วเฮาสิ แจ้งอีกทีหนึ่งว่าจะมีเสื้อฮู้ดแขนยาวออก เปิดจองอีกหรือเปล่านะครับ ส่วนตอนนี้ที่มีเสื้อพร้อมส่งก็คือเป็นเสื้อ รุ่นเจ็ดสีนะครับ รุ่นเจ็ดสี ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับสีเขียวสี เหลืองสีชมพูและสีโอรสนะครับเหลือสี่สีนะครับพี่น้องแล้วก็ รุ่น ล่าสุดนะครับก็คือรุ่นเปิดฤดูกาลนะครับสี ขาวม่วงกับขาวชมพูนะครับสองสีมีทุกไซส์นะครับพี่น้องทักมาสอบถามได้นะครับมีเสื้อพร้อมส่ง มีทุกไซส์นะครับตั้งแต่ไซส์ เด็ก และก็ไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล ถึง หก เอ็กซ์ แอล นะครับทักมาสอบถามได้ครับพี่น้องเพราะว่า ตอนนี้คือเสื้อเฮาพร้อมส่งนะครับทัก มื้อนี้ โอนมื้อนี้ส่งมื้อนี้ ถ้าทันนะครับถ้าบ่ทันก็เป็นส่งมื้ออื่นนะครับ จะได้รับเสื้อภายใน สองถึงห้า วันหลังจากวันโอนนะครับพี่น้อง ก็คือว่า เสื้อเฮาพร้อมส่งครับ <laughs> บอย ญาติพี่น้องครับ พี่น้องพ่อเอก นามสกุลเดียวกันนะครับนามสกุลศรีคำ หรือผู้ใดนะครับพี่น้องที่มีความสนใจนะครับ กาแฟหมักกาแฟหมักกินกาแฟ กาแฟหอมๆแล้วก็ ไอ้ ดีต่อสุขภาพนะครับเนื่องจากว่ามีน้ำตาลน้อย กินแล้ว ระบบขับถ่ายดีนะครับ ไม่มีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อไม่มีปัญหากรดไหลย้อนนะครับกินแล้ว รู้สึกว่า ระบบขับถ่ายเป็นปกติดีนะครับถึงแม้ว่าเราสิกินข้าวแบบใดกินข้าวเหนียวหรือว่ากินผักบ่กิน อ่ะทักมาสอบถามได้นะครับบ่าวโทนมีกาแฟสตาร์ริชชี่นะครับเป็นโปรโมชั่นนะครับพี่น้องเป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับเพราะว่าบ่าวโทน จะรับ มาในช่วงโปรโมชั่นนะครับบ่าวโทนก็มาจัดโปรโมชั่นอย่างเดียวครับบ่เคยขายราคาเต็มนะครับ <laughs> อยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ ของดีๆนะครับและกันนี่ครับพี่น้อง วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลานะครับนี่คือ กำไลขอมือนะครับ รุ่นหนุมานโชคพันล้านนะครับ นี่คือรุ่นหนุมานโชคพันล้านนะครับ ที่บ่าวโทนใส่ได้นะ เพราะว่ารุ่นกำไลรุ่นอื่นนะบ่าวโทนใส่บ่ได้นะครับ แขนบ่าวโทนก็ใหญ่เติบนะ บ่าวโทนเลยใส่รุ่นอื่นบ่ได้นะครับ แต่เป็นกำไลรุ่นที่เป็นสีทองน่ะ กำไลทองน่ะบ่าวโทนใส่บ่ได้ครับ ใส่แล้วมันฟิตนะครับ มันหัดแขนนะครับ ก็เลยใส่ได้รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้มันสามารถปรับเข้าปรับออกได้นะครับ นี่ มีตัวปรับนะครับ ปรับเข้าปรับออกได้นะครับ หนุมานโชคพันล้านครับ หรือว่าผู้ใดสนใจเบี้ยแก้ตะกรุดนะครับ ตะกรุดก็มีเบี้ยแก้ก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นไอ้แผ่นทองนะครับ แผ่นทองที่เป็นแผ่นพระคาถาพลิกชีวิตนะครับของหลวงปู่ศิลาเนาะ เป็นราคาที่สามารถบูชาได้นะครับ พี่น้องบ่บ่แพง เพราะว่าบ่าวโทนบ่กล้าเอาที่ราคาสูงๆมานะครับย่านมาค้าง แต่ที่บ่าวโทนบูชามาขึ้นคอเองน่ะ บ่าวโทนก็ราคาสูงอยู่นะ <laughs> เพราะว่าบ่าวโทนเคยเคยขอหลวงปู่ไว้นะครับ ว่าถ้าชีวิตดีขึ้นแล้วก็มีโชคสิบูชาหลวงปู่ศิลานะครับ จากวัดมาเผยแผ่บารมีหลวงปู่แบ่งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็บูชาเองจากของนำนะครับ ส่วนพวงกุญแจบ่าวโทนก็ห้อยเป็นไอ้เบี้ยแก่นะครับบ่าวโทนเอาเบี้ยแก่ห้อยไว้ในพวงกุญแจนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหรียญนะครับ ขึ้นข้อนะครับ พี่น้องเหรียญเหรียญส่วนเหรียญที่บ่าวโทนโพสต์เมื่อวานนะครับ รุ่นจงเจริญ ตอนนี้มี เอฟ ซี บูชาต่อหมดแล้วนะครับ เหรียญรุ่นจงเจริญหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ตะกรุดยังมีนะครับ เบี้ยแก่ยังมี แล้วก็กำไลรุ่นที่มีกองมีเหล็กโคดนะครับ รุ่นรวยล้านก็ยังมีนะครับ แล้วก็กำไลหนุมานโชคพันล้านนี่ก็ยังมีนะครับ สนใจทักมาสอบถามได้ครับพี่น้อง ทางเฟซนะครับ ทักมาทางเฟซบ่าวโทนนะครับ เฟซบ่าวโทนมีผู้ติดตาม สามจุดเจ็ด หมื่นครับพี่น้อง เพราะว่าบ่เพิ่มครับ ผู้ติดตามบ่เพิ่มเนื่องจากเฟซถูกปิดกั้นนะครับ เฟซถูกปิดกั้น เฟซเลยไม่เพิ่มจำนวนคนติดตามนะครับ <laughs> อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสกอนพี่น้องได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ตลอดจนรูปแบบและธรรมเนียมการใช้งานที่มีความสวยงามแปลกตาและมีความละเอียด